สวัสดีครับแฟนๆ ทีมKASETMEUTHONG ทุกท่านครับวันนี้ เราพามาอัปเดตสวน พุทราสามรสแสงทอง ที่ ตำบลหินตั้งอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับ พุทรากลุ่มนี้ จะไม่มีระบบน้ำเป็นพุทราที่อาศัยน้ำฝน พุทราที่อาศัยน้ำฝนก็ ช่วงปีนี้ฝนแรงนะครับฝนแรงฝนทิ้งช่วงนาน เรามาอัปเดตกันว่า พุทราไปถึงไหนกันแล้ว นะครับคุณภาพเป็นยังไงกันบ้าง ติดตามผมไปได้เลยครับ ที่สวนนี้นะครับ ในการทำความ การดูแลแปลง คือไม่มีการใช้ พวกสารกำจัดวัชพืชนะฮะ จะไม่ใช้สารกำจัดวัชพืชจะใช้การปั่น ที่เราเห็นนี่คือใช้โรตารี่ปั่น เอาโรตารี่เข้ามาปั่นแล้วก็ เข้าไปตรงโคนตรงโคนต้นเนี่ยเราจะใช้จอบเข้าไปได้นะครับ เนี่ย จอบได้อย่างนี้เลย ก็จะเป็นข้อดีของ การที่เราได้วัชพืชพวกหญ้าพวกนี้เวลาเราปั่นไปมันก็ตายกลายเป็น ปุ๋ยพืชสด เพราะว่าของเราไม่มีระบบน้ำนะครับที่นี่จะไม่มีระบบน้ำ ตอนนี้พุทรา ที่เราตัดต้นกันประมาณ ตอนนี้เราจะตัดตอกันอยู่ช่วงประมาณปลายธันวาปลายพฤศจิกาจนถึงต้นธันวา ก็มาอัปเดตนี่ครับลูกตอนนี้นะฮะก็ ประมาณนี้แหละครับ พุทราสามรสแสงทอง ตอนนี้ก็ถือว่าลูก กำลัง โต ดอกชุดแรกน่าจะไม่ได้กันเนื่องจากว่า แล้ง พอแล้งแล้วก็มีการทิ้งดอกนะครับก็จะไปได้ชุดที่2ชุดนี้ รุ่นนี้นะครับมันจะต้องเริ่ม ป้องกันแมลงวันทองกันแล้วนะครับซึ่งป้องกันมาก่อนหน้านี้แล้วล่ะ นะครับพอเราเห็นมันเป็นรูปประมาณนี้นะครับประมาณอย่างเงี้ย เราจะเริ่มถ้ามีประมาณสัก 5% 10% ในสวนเราก็จะเริ่ม ฉีด ป้องกันแมลงวันทองกันเลย ซึ่งตอนนี้ก็โตแล้วนะครับรุ่นนี้ก็จะฉีดป้องกันมาแล้ว 1-2 รอบแล้ว ในกลุ่มของแมลงวันทองนะครับที่หลายๆสวน สอบถามกันมากับเรานะครับ ทางกลุ่มของเราเนี่ยคือกลุ่มเกษตรมือทอง ที่หินตั้งเนี่ยเราจะใช้ตัว ไตรฟอร์ดนะครับไตรอะโซฟอส บวกกับตัวคุมไข่คุมการลอกคราบของหนอน ก็คือวอเดอร์ ฉีดพ่นนะครับ ใช้ไตรอะโซฟอสบวกวอเดอร์ สำหรับท่านไหนที่ อยากจะป้องกัน อยากจะ ปลูกพุทราแล้วมีปัญหาเจอแต่หนอนแมลงวันทองก็ คอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์มาเดี๋ยวจะช่วยกันตอบช่วยกัน นั่นนะครับ นี่คือพุทราสามรสแสงทอง อำเภอบ้านไผ่นะครับ พอเรา ที่นี่จะใช้เป็นแบบ น้ำฝนนะฮะเป็นแบบน้ำฝนก็จะเจอปัญหาในช่วงของต้นฤดูฝน ที่ผ่านมา มันมีฝนทิ้งช่วงแล้วก็มี แล้งนะ แต่ก็ถือว่าดกนะครับดกมาก เขาจะมีช่วงแล้งอยู่ช่วงหนึ่งซึ่งตอนที่แล้งจะจัดเนี่ยก็เราก็จะเจอกลุ่มเพี้ยไฟ กลุ่มไรศัตรูพืช บุกเข้ามา ในช่วงนั้นนะครับ ก็ ทางสวนก็จะมีการป้องกันพวกเพี้ยไฟพวกไร การทำเกษตรทุกพืชนะครับเพราะ ถ้าเราสนใจเรื่องธรรมชาติของมันเนี่ยเราจะรู้เลยว่าในช่วงที่เขามีอากาศร้อน แล้ง ก็จะเจอพวกกลุ่มเพี้ยไฟกลุ่มไรศัตรูพืชเข้าทำลาย แล้วก็ให้มีการป้องกันนะครับ พอป้องกันผ่านช่วง แล้งมาได้ก็ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเก็บผลผลิต รักษาผลผลิต ซึ่งก็แน่นอนครับมาแน่ๆก็คือตัว แมลงวันทอง ที่นี่จะทำหลักนะครับแต่ว่าทำแค่สองหลักนะครับ ก็คือ ใช้ไม้ไผ่ทำเป็นหลัก ยึดกับ กิ่งของพุทรา ไม่ให้พุทราหักโค่นฉีกขาดเวลาโดนลม แต่ถ้าสวนไหนทำได้ดีกว่านี้ก็ ถือเป็นเรื่องดีนะครับ ไม่ได้เสียหายอะไรแต่ว่าที่เขตเราเนี่ยจะหาไม้ไผ่ คือหาไม้ค่อนข้างยาก เราก็ประหยัดต้นทุน ช่วยเซฟต้นทุนลงมานะครับ สามรสแสงทอง ช่วงนี้ คงยังไม่ชนกันเท่าไหร่นะครับแต่ว่า อีกสักหน่อยเขาก็จะชนกัน นี่คือระยะปลูกที่เราปลูกกันก็คือ5 เมตรคูณ4 เมตรเลยครับ เอารถไถอะรถ ไถใหญ่เข้า ปั่นได้เลย ปัญหาหลักๆของ พุทราก็จะมีแต่แมลงวันทองเนาะปัญหาหลักๆในช่วงนี้ครับที่นี่ไม่กางมุ้งนะฮะไม่มีระบบมุ้งไม่มีระบบน้ำ อาศัยน้ำฝนแล้วก็ป้องกัน ในกลุ่มของโรคแมลง ซึ่งก็ดูแลโดยทีมของเกษตรมือทองของเรานะครับ ส่วนในที่เจอปัญหานะครับก็คอมเมนต์มาคุยกันว่า อยากให้เรา ช่วยแนะนำวิธีในการดูแลพุทรายังไงอันนี้ก็ยินดีครับ ทีมงานเกษตรมือทองของเรานะกระจายอยู่ทั่วทุก ที่ทั่วประเทศเราเลยนะครับประเทศไทยเราเลย เราจะเห็นว่าเนี่ยครับการเข้าทำลายของแมลงวันทองซึ่งเกิดการเข้าทำลายแล้วนะ ลูกเขาจะบิดเบี้ยวนะครับ ทำไมถึงเกิดการเข้าทำลายของแมลงวันทองในกลุ่มนี้ซึ่ง ผลที่ติดในช่วงแรกนะมันน้อยมากครับคือผลติดนิดหน่อย ก็เลยไม่คุ้มค่ากับการที่จะฉีดป้องกันรักษา ทางสวนก็เลยปล่อยให้ไปก่อนนะครับ ปล่อยทิ้งไปก่อน ชุดนี้ก็จะต้องถูกทิ้งไป แล้วเราก็มารักษาชุดหลังนะชุดที่มีอยู่ ตอนนี้นะครับ หลายส่วนของประเทศไทยตอนนี้ฝนน่าจะตกนะครับที่ไหนฝนตกบ้างก็คอมเมนต์มาคุยกันดูนะครับ แต่ว่า ในเขตบ้านไผ่เนี่ยตอนนี้ถือว่าแล้ง จัดเลยแหละนะครับ นอกจากจะแล้งแล้วก็ร้อนครับ แต่ว่าพุทราที่ แม้กระทั่งพุทราที่อาศัยน้ำฝนน่ะก็ถือว่าสวยสวยมากนะปีนี้สวยมาก ใบสดใสใบเขียวนะฮะ อันนี้ก็คือเราทำใบให้ซะก่อนนะครับเราทำใบให้สวยเพื่อให้การเกิดการสังเคราะห์แสงการปรุงอาหารที่ดี นะพอเราทำใบได้แบบนี้แล้วเสร็จปุ๊บเราก็ เข้ามาดูแลเรื่องการออกดอก ดูแลเรื่องการรักษากลุ่มแมลงวันทอง ทำใบให้สวยใหญ่นะครับ แต่ถ้าใครมีระบบน้ำอยู่แล้วดีแล้วนะครับ เพราะพุทราเนี่ยถ้าใครเคยให้น้ำก็ต้องให้น้ำตลอดนะ ถ้าหยุดการให้น้ำ ดอกเขาจะร่วง แต่ว่าที่นี่ไม่เคยให้น้ำเลยก็รอน้ำฝน พุทราเขาก็จะโดนปรับไปแล้วต้นเขาก็จะโดนปรับไว้รอน้ำฝนได้ ถ้ามีระบบน้ำผลผลิตก็จะ ดีกว่า ที่ไม่มีระบบน้ำนะครับ ตอนนี้ก็ ฉีดพ่น ชุดป้องกันและกำจัดแมลงวันทองไปแล้ว เพื่อที่จะรักษา พุทรากลุ่มรอบที่2เนี่ยเอาไว้นะครับรอบแรกนั้น ติดผลน้อยทางสวนก็ ปล่อยไปก่อน ใบสวย ทรงพุ่มสวยแต่ยังแต่งก็ไม่เสร็จนะครับ ปกติก็จะแต่งทรงพุ่มกันมากกว่านี้อยู่ สำหรับสวนไหนนะครับมีปัญหาเรื่อง การทำพุทราก็ คอมเมนต์มา พูดคุยกัน มาแลกเปลี่ยนกันนะครับ ทางทีมKASETMeuthong ของเราก็ยินดี ที่จะ ให้คำแนะนำ ตามหลักวิชาการนะครับตามประสบการณ์ที่เรา ดูแลสวนพุทรามาทั่วประเทศก็จะมาแบ่งปันกัน ตอนนี้ก็